อ้าวแล้วผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง billvor channel นะครับผมหลังจากห่างหายกันไปนานนะตัวที่เรารอคอยก็ได้มาถึงนะสเตนนั่นเองนะผมนะโอ้โหก็ตัวนี้ก็มาเมื่อประมาณ เมื่อวานนี้ของวันที่ผมอัดคลิปนะแต่ว่าคาดว่าได้ลงก็น่าจะเป็นวันเสาร์นะคุณผู้ชมก็อาจจะเป็น2วันนะหลังจากที่ตัวนี้ออกมาก็ขออภัยที่มาทำคลิปช้านะพอดีช่วงนี้ติดธุระค่อนข้างเยอะนะผมก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะก็ตอนนี้เรามีเลข lucky อยู่ที่50เต็ม100นะก็ไม่รู้ว่าจะแบบว่าได้ก่อนหรือเปล่านะผมก็มาเดี๋ยวเรากดตั๋วฟรีกันไปก่อนเลยคือยังไงก็เอาการันตีแน่นอนครับไปกันแบบรวดเร็วทันใจครับโอ้โหเกลือมากครับผมได้มาเป็นทางด้านของตัวมิเนตะนะผมกับทางด้านของ ชื่ออะไรนะไม่ได้เล่นนานมิโดริยะโอเคมาเรากดต่อกันเลยนะผมก็การไปกันแบบยาวๆนะผมโอ้โห อะไรกันครับนี่มิโดริยะอีกแล้วเอาไปกันต่ออีกเลยนะผมโอ้โหอันนี้เราเกมไวมากไปกันเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห ชื่อเลยนะลืม คิริชิมะนะผมลืมไม่ได้เล่นนานโอเคไปกันต่อผมจากทรงแล้วการันตีแน่นอน80ล้านนี้90คือ90มาก็เอ้าแล้วจะมาทำไม90แล้ว100เลยก็ได้พอดีอยากเสียเพชรโอ้โหจบแล้ว โอเคแล้วผมก็เราก็สุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งอะ40ครั้งนะก็ไม่ค่อยเกลือมากนะแต่โคตรเกลือ <laughs> อีกนิดเดียวจะการันตีอยู่แล้วนะทำไมไม่เอาการันตีไปเลยผมก็งงเหมือนกันนะผม เนี่ยมันก็ชอบเป็นกันแบบนี้แหละนะพวกตู้อะครับแล้วกดรับยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปสุ่มต่อนะอันนี้เดี๋ยวสเตนเอาเข้า ตัวหลักแน่นอนนะตัวนี้ผมรอคอยมาอย่างยาวนานนะผมก็เดี๋ยวเรามาสุ่มไอ้บัตรตัวนี้ต่อเลยนะเป็นการ์ดของสเตนโดยเฉพาะนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไปกันเลยโอ้โหไม่ได้อีกเลย <laughs> มันเค็มจังเลยเนี่ยยังไงครับโอ้โหจังหวะนี้กดต่อแบบยาวๆ ไม่มา และการ์ดคือเกลือมากนะแต่ละใบดูเหลืองๆเทาๆทั้งนั้น โอ้โหได้ ฟ้าเล็กน้อยนะผมโอเคคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะเดี๋ยวผมอาจจะมีการทำคลิปเจาะลึกใน skill ของสเตนอีกนะผมก็โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง billvor channel กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคือใกล้จะถึง 1,000 sub นะคุณผู้ชมอีกแค่ของผมวันนี้ขาดอีกแค่7 sub นะคุณผู้ชมก็ช่วยๆกดกันหน่อยนะผมโอ้โหเราขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ทำให้ผมมาได้ถึงขนาดนี้นะผมก็โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง billvor channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอลาไปกันแบบคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ